เบิกฟ้าครับ ดันไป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 
นะ ออเดอร์ของพ่อแหน่เด้อนี่
นกอินทรีนกอินทรี
ดันไป ที่ลี่ลือ
ดันไปลูกดันไป
คือใจสั่นๆวะ
บอกว่าแต่จะแห้งอีโมนแล้วบาด
ไป
เปิดออดหลอด
อ่างหุ่นเกิดจับกัดองค์อ้อม
ดูก่อนดูก่อนควันสีดำเหมือนเดิม
จากตำบลสักแก้ว
ควันสีดำให้น้อง ดูดีๆ จับกึดกึดกึด มีอะไรหรือเปล่า
ผมไม่อยากหรอก <laughs>
ดูดีๆ
เออ
มือข้อมือเผานี่บอกเก่งนะครับ เพราะว่าป่าล่องให้มาหน่อย
เก่งบ่เก่งก็
อ๋อไปเอาเทพนมไปเอาเทพนม
เก่งบ่เก่งก็โยกแล้ว
ทุกอย่างยังสมบูรณ์
สมบูรณ์ รอเวลาครับอรไทยเบิกฟ้าอีสานครับ
แน่ๆๆ 3 2 1 ไป
เขาไม่เรียบร้อยเห็นซ้ำกัน สปีดตัวดีครับ
เบิ่งกันไป
หาง ดี
ทางดีครับ
กับ
ลูกอีสานครับ
เบาเลยครับ
ลงเลยครับ
จอเจริญสุขครับ
อันเบ้าราคาไปแล้วเจ้าหัวเราะเด้อ สูงสุดจะสูงมาแล้ว มีเงินอยู่โซ่20,000เขาอยากเอาอยู่ฐานนั่น20 40อ่ะตามอัธยาศัยบ้านบ่มันก็ขยับเงิน
ดันไปดันไปไปไม่สุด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 สุดสุด ดันไป ออกโน้มอยู่ครับเมืองสิไหลวะ ว่าเป็นชุดว่านครับลำดับ มันที่เขาข้อได้ไว้วะ เบนออกได้บ่ รอเวลาครับ
ขอให้แม่จงโชคดี
เททับหลวงครับ
3 2 1 ไป
ไปแล้ว
ไปเบิ้ง
นี่ละบังสองมือนี่
ข้ามโมพานนะ
เลข 70 80เลขหมวก
ที่ลี่เลย
เบิ่งกันไป
เทพทับหลวง
ไปองศาดีพร้อม
ครับ เนี่ยพอดีเวลามันเปิด
สู่ลม
อย่าบอกนะ
ยังบ่ได้เวลา กำลังใน38กับลุ้นกันนะครับลุ้นกันเพราะว่าเลขมันสูงท่าน เบนตอบด้านขวา การล่างการเผาถือว่าดีมากๆมากเลยสมัยเมืองกัน
พอดีครับรอเวลาครับเทพทับหลวง เจน้องไก่สดครับ
อ่ะ ออดออดออดสีฐาน
2 1ไป ไปลูกไป ห้อยมาเร็วเนี่ย
โอ้
ตึงตึงแล้
โอ้ย
ว
โอ้ย
มันโผดยาเลยเก๊กเลย มันโผดยาเลยเก๊กเอ้ย
ลามดาบครับ จุดแห้งโพด
ไม่ลึกจึกตัก
คือว่าปล่อยแห้งครับ
อ่ะเบิ่งกันเอา เบิ่งกันไปเป็นไฟลำดาบแห้งนะครับ
ครับหางนี่โอ้ยเอาหวิงสอนเอาผู้เรือหางนี่ เป็น
ไหลลงมาพี่แล้วครับ
ขาดออกหลายจะเป็นหลายสิ่งหลายส่วนนะครับหาง
เบิกฟ้าพร้อม
งามไพศาลเบิกฟ้าขอให้นั้นจงโชคดี
ไพศาลเบิกฟ้าครับ
3 2 1ไป
ดันไปลูกดันไปลูก
อย่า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 
ดันไปลูก ครับตามที่หัวเดบอกนะครับ บ่เป็นบังไฟงามนั่น
ที่ลี่
แล้วก็ที่นี่บ่มีลำดาบท่าน
เอาเมฆบอ
เลย มันมีสื่อแก่แดดำสื่อเลยบอลำ
เอาไม่เรียบร้อยครับรอเวลาครับให้สารเบิกป่าแก้แด
ลางไป
ใส่หรอ
หมู่บ้านนี่20นะครับ
เบิงเบิง
แผลไหลในตัดที่ไปท่าน
ตีละกาไว้
ไปที่งานจงโชคดี
จันดีเบิกฟ้าครับ
3 2 1ไป
ดันไป
ประเภทหมุนประเภทขึ้นนะครับ
ที่ลี่เลยหมุนตะตองครับจันดีเบิกฟ้า
ตีเส้นขีดเส้นขึ้น
ทีเด็ดทุกแผ่นกระดาษ
อรไทยเบิกฟ้า
สุดยอดการเดินทางครับ
ขยับเข้ามา
โอ้ยนั่งมาดิ เป้าได้เป็นอย่าง
อย่างมาสุดท้ายเป็นเกลียว
เอาจึกจักจึกจักเป็นหยังบ่
จันดีไฟลุก
จึกจักนะครับ
โอ้ยจึกจัก
ไฟลุกท่วมบังเลยจังหวัดตะกี้นะครับ เบิ่งการลาก เปลี่ยนดอก ตีลังกา โลหมางเอ๊ะ
วางหางแล้วครับ
รุ่นต่อไป
จันดีเบิกฟ้าครับ
กับตัวเลข80นะครับ ตัวเลข75ตัวเลข80เบิ่งกันไปนะหำแหล่
ทำแหล่ครับ
หำล่างแล้วบ่สะอาด
<laughs>
จงโชคดี
3 2 1ไป
ไปลูกไป
โอ
ไปลูก้ไป
ย ที่ลี่เลย
บายบายลูกหำแหล่หำแหล่หำแหล่
ขึ้นดีแห้งครับ
ที่ลี่เลย
เหมือนตะตองครับ สั่นข้อรอบ
ในอดีตการเขาละ
เท้าข้อรอบเพิ่นว่าสั่น15เส้นเพิ่นว่าครับ
มาไป
ในอดีตการนี่เขาละ
วินตะจับ
เป็นหยัง
กับน้องให้ความสนใจเด้อบังไฟติดทั้งยืนเด้อ
พระท่านเดี๋ยวไปซื้อทำบาน
สีทั้งยืน
กราบบังไฟติดทั้งยืนนะครับให้ความสนใจด้วย คำว่าติดทั้งยืนนี่บ่ได้ว่าแพ้นะครับ
มันบ่ได้เบียนหรอกมันบ่เบียนหรอก
เดี๋ยวดอกลูก
กราบให้เบิ้งนะครับ
ห่วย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  เดี๋ยวดอก
นี่ แน่ โยกแล้ว
โยกแล้วครับ
50 ผ่าน จากหางมาขออีก300
รอเวลาครับ
คุณทำไม่ได้คุณก็กลับบ้านไปไทย แล้วเนาะ ขอทีมงานจงโชคดี
3 2 1ไป
อย่าเนืดอย่าเนืดอย่าเนืด
ไปลูกป้า
อย่าเนืดอย่าเนืดไป
ได้ครับตัวออกเนืดๆแน่ครับ
ที่นี่เลย
ไปได้ครับ
อ่ะ กลับเบิ่งกันไปท่าน เบิ่งกันไป
ใช่ไหมค่าครับ ที่รี่เลย
ลุ่นกันเบิ่งกัน
ออกเมฆแล้วครับรอเวลาครับ
เทพนมบ่ใช่ปัญหานะครับ ของเขาดี ขอที่เพื่อนจงโชคดี
3 2 1ไป
ตอบเขาได้ละหางเนี่ยตอบเขาได้ละ
หางแข็งเป็นวัน
ตอบเขาได้ละมิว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 
ตอบได้ปะ
มิวมิวลูกพ่อ ไอ้ไก่เก่ง อ่ะ พี่ลี่เลย
ที่รี่เลยครับ น้องมิว
กับพี่น้องให้ความสนใจนะท่านเด้อเพราะว่าบั้งไฟบางนี้เป็นบั้งไฟดึงโตพอประมาณ โตเลขก็งาม บ่ธรรมดานะครับพี่รีบรีบรีบลงมาพี่ เบิ่งกัน เบิ่งกันรีบรีบรีบเบียร์ลูก40
เมื่อเป็นได้เวลามัน
46
สมควรแล้ว
เริ่มเบียร์ติดเรียบร้อย
นี่แหละครับน้องมิวครับหนุ่มกทมบอกเอาเถียนครับ
หนุ่มกทม จากตำบลคอทองอำเภอเขื่องในขอที่เมือง จงโชคดี
3 2 1ไป
ดันไปดันไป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  ไปไปไม่สุด ที่รี่เลย
ที่นี่เลย
สุดยอดการเดินทางครับเมื่อนี้ครับหนุ่มกทมบอกเอาเฉียนครับ โอ้ยมองหันควันคือบริมาทางนี้
ขอโทษเด้อเตือนคือพิษว่า ไอ้หมงโวคิด น้องไม้ สุวินนท์สิทธิ์เสด
นักสู้จากอำเภอเขื่องใน
จังหวัดบน
สุดยอดการเดินทางครับขึ้นสูงแห้ง
โอ้นี่ครับ
เขาไม่เรียบร้อยครับรอเวลาครับนมกทมคำไผ่ครับ
ทำไผ่ทะลุฟ้า จงทะลุเมฆ ละกะโชคดี
3 2 1ไป
คำไทยคำไทย
ไปลูกป้า
ไปได้นะครับ
ที่รี่เลย
โอ้ยที่รี่เลย เสียว
ออกคือ
ไหล
ไปได้
ไหล
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนเด้อ
เบิ่งกันละ
โชคดี
เคยวังหินครับ
หมอ3 2 1ไป
หมุนตะตองเลยครับ
หาง วึดวัดวึดวัด
หางแกง
ไปลูกไป การเดินทางถือว่าเยี่ยมมาก
ที่รี่เลย เขาเมฆเรียบร้อยครับ เคยวังหิน
การเดินทางดีมาก
จงโชคดี
3 2 1ไป
ลงบางยงไม้ครับ
ตามเขาลูกตามเขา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 
หางแกง
ตามเขาตามเขา
ตอนในซ้ำแดงมันดึงตัว
โอ้ ย
บอ
รุนแรง
มาจะเวนขึ้นดี
เห็นเอวปานวอลลัมซิ่ง
เมฆเรียบร้อยแล้วครับได้เวลาครับ ราคามหาโหด60 วิ
สมพรบวกเจ๊แดงสั่งลุย ขอให้ทุกท่านจงโชคดี 3 2 1ไป
โอ้ยที่รี่เลย หมุนแต่ตองแล้วครับสุดยอดครับ สุดยอด
ในการเดินทาง
สมกับที่เพิ่นนำ
ที่รี่เลย
ชิงเงินล้าน สุดยอดกันในทางเทพสมพรที่รีเขาเมฆเรียบร้อยครับ